เป็นไงมั่งอาหงไอ้ไซมันรู้ตัวแล้วยังอ่ะ
โอ้ยอาม่าห้องสกปรกขนาดนั้นอะกว่าจะรู้ตัวจับไอ้เล้งกลับมาได้พอดี
สะใจว่าจริงๆอะว่าอยากจะเห็นหน้าไอ้พี่น้องสองคนนั้นต้องนังอิงเลย
ถ้ากลับมาได้เนี่ยอาม่าไล่มันออกไปเลยนะ
โอ้ ว่าไม่เก็บมันเอาไว้หรอกมันทำให้เสียชื่อเสียง ชุกผู้จริง ยังไงมันก็ไม่ใช่คงของตระกูลเรา
ดีจังหงจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าไอ้สองคนพี่น้องนั่นทุกวัน แล้วนี่ป้าจูไปไหนอ่ะ
เอ้าอีก็ไปตลาดสิ อะแล้วลืออยากจะไล่อะไรเหรอ
ก็จะให้ตั้งโต๊ะกับข้าวให้อาม่าไง หรือว่าป้าจูจะไปช่วย
ลืออย่าคิดมากสิอีก็ไปตลาดก็เลิงเลิงเลิงซื้อหนงซื้อเนี่ย ว่ายังไม่หิวเดี๋ยวลือกะว่ามากินน้ำชาฉลองกังรีฝา
อ้าวไหนว่าจะเดินเล่นที่ตลาดไงลูก
นั่นสิทำไมวันนี้กลับเร็วจัง
เบื่อไม่มีอะไรทำ
เดี๋ยว นั่งก่อน วันนี้ว่างไหม
แม่มีอะไรเหรอจ๊ะ
ถ้าว่างแม่จะได้นัดแม่สื่อพาแกไปดูตัว
ถ้าแม่ทำแบบนั้นฉันจะหนีออกจากบ้าน
โอ้ยจะหนีได้ยังไงลูกแฟนก็ยังไม่มี
ไม่เห็นต้องให้แฟนพาหนีฉันหนีเองก็ได้ แม่ พี่เพชรอยู่ไหน
เขาก็อยู่ในห้องเขานะสิ
ยังไม่ได้ลงมาตั้งแต่เช้าลูก
พ่อแม่ แย่แล้ว
ทำไมอะไรลูก
อะไร เสียงดังโวยวายมีอะไร
พี่เพชร
พี่เพชรทำไมพี่เพชรเป็นอะไร
พี่เพชรหนีตามพี่เล้งไปแล้วจ้ะ
บ้าหรือเปล่าคนอย่างเพชรเนี่ยนะจะทำอะไรแบบนั้นแกเอาอะไรมาพูด
ฉันพูดจริงๆนะจ๊ะพี่เพชรไม่อยู่ในห้องแล้วแล้วเมื่อกี้ฉันเจอพี่เล้งพี่เล้งบอกว่าจะมาหาพ่อแต่ว่าฉันเห็นพี่เล้งทำท่าทางแปลกๆฉันเลยรีบตามกลับมาดู
พลอยพี่เพชรเข้าไปที่ร้านไปทำอะไรหรือเปล่าเหรอ
แต่ของในตู้เสื้อผ้าก็หายไปนะจ๊ะพ่อมันต้องเป็นอย่างที่ฉันคิดแน่ๆฉันว่าพี่เพชรยังไปไหนไม่ได้ไกลเรารีบตามไปตอนนี้น่าจะทันอยู่
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจออะไรจะ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ